สบายดีเพื่อนๆทุกคนนะ ในวิดีโอนี้จะมาแนะนำจะมาสอนจะมาบอกวิธีการปลดล็อค iCloud แบบถาวรกับเครื่องที่ Open Menu เนาะมาเบิ่งเครื่องของเฮาเนาะที่จะมา test ในมื้อนี้ถึงว่ามันจะเข้าเครื่องได้ แต่ว่ามันก็จะเอาลงชื่อออกในลุ่มนี้บ่ได้ มันถามรหัสเนาะวิธีการก็คือเราต้องเอาเลข IMEI หรือว่าเลข Serial หรือว่า UDID ในเครื่องของเรานี่ไปลงทะเบียนในเว็บเนาะในโปรแกรมที่มันรองรับ เราจะเอาเลข IMEI เนาะเลข Serial ของเรานี่ไปเช็คก่อนเนาะมาเช็คอันนี้ก่อนเช็ค IMEI ให้เบิ่งก่อนเนาะเช็คให้เบิ่งก่อนว่าเครื่องของเรามันติดล็อกบ่ท่านผู้ชมจะได้รู้เนาะเลื่อนมาเบิ่งนี่ iPhone 14 Pro Max เห็นบ่ Find My iPhone 14 Pro Max 256 ล็อกคือเช็คบ่ได้มาเบิ่งนี่ Find My iPhone on เห็นบ่ก็คือติดล็อก iCloud เนาะหลังจากนั้นวิธีการก็คือเนาะเราเข้าไปที่ตั้งค่าเนาะแล้วก็เลือกไปที่ Wi-Fi เนาะเชื่อม Wi-Fi ของเรามันสำเร็จ Wi-Fi หยังก็ได้เนาะแล้วก็คลิกตัว i ข้างๆ Wi-Fi คลิกเข้าไปบาดหนึ่งเพราะว่ามันต้องผ่านเลื่อนลงมาสุดท้ายมันจะมีคำว่ากำหนดค่า proxy เลือกติ๊กเข้าไปเลือกกำหนดเอง แล้วก็ป้อนเซิร์ฟเวอร์ในนี้เซิร์ฟเวอร์ใส่ openmenu.pro port ใส่8899คลิก save 899แล้วคลิกบันทึกเนาะเด้งมาในนี้เลื่อนมาบาดนี้เนาะมันบ่เชื่อมช่างมันเนาะแล้วก็หลังจากนั้นออกมาไปที่ Safari พิมพ์ในนี้ว่า open menu .pro แล้วก็2จ้ำ8899แล้วก็คลิก go ไป มันจะเด้งมาหน้านี้เห็นบ่เด้งมาหน้าเว็บตัวนี้เนาะคลิกดาวน์โหลดเนาะคลิกไปในดาวน์โหลด คลิกอนุญาต คลิกเปิด ปิดเนาะหลังจากโหลดมาแล้วเนาะคือปัดออกมาไปที่ตั้งค่า เลือกไปที่ดาวน์โหลดโปรไฟล์เห็นบ่เดี๋ยวมันจะมีไฟล์ที่เราโหลดมากี้นี้เนาะคลิกติดตั้ง ใส่รหัสผ่านของเราเนาะถ้ามีรหัสผ่านเครื่องไปบ่มีแล้วก็ผ่านไปเนาะข้ามไว้ติดตั้งอีกทีหนึ่งเนาะคลิกติดตั้งอีกทีหนึ่งสำเร็จคลิกเสร็จสิ้นโอเคสำเร็จแล้วบัดนี้กดย้อนมาเนาะย้อนมาเนาะคลิกย้อนมาคลิกเข้าไปที่ทั่วไป General เลือกไปที่คำว่าเกี่ยวกับเนาะ about เดินลงมาสุดท้ายมันจะมีคำว่าการตั้งค่าการเชื่อมต่อใบรับรองเนาะเดี๋ยวมันจะมีสวิตช์ตัวนี้คลิกเปิดสวิตช์ตัวนี้โอเคคลิกเปิดสวิตช์บานหนึ่งเนาะแล้วก็คลิกดำเนินต่อ แล้วก็คลิกย้อนมาอีกทีหนึ่ง คลิกย้อนมาอีกทีหนึ่ง มาที่ iCloud เนาะ ที่เฮาเอาออกบ่ได้ คลิกเข้าไปบาดหนึ่ง คลิกไปที่ iCloud ก็เลื่อนลงมา หาคำว่าใส่ละ แสดงทั้งหมดเนาะ เลื่อนลงมาหาในลุ่มนี้ ปิดเปิดสวิตช์คำว่า Game Center เห็นบ่ แอป Game Center เห็นบ่ รอมันหมุนๆ ก่อน นี่ มันเปลี่ยนเปิดแล้วก็คลิกเปิดใหม่ ปิดเปิดนี่ ปิดแล้วก็มันปิดแล้วก็เปิดใหม่ เปิดใหม่แล้วก็ปิดใหม่ หลังจากนี้เนาะ เราเอาเลข UDID ของเครื่องของมือถือเฮานะมาป้อนในนี้ แล้วก็ลงทะเบียน โอเค ตัวนี้นะ UDID ของเฮามาป้อน เขาบอกว่า do not connect internet after USSD ลองเทสเบิ่งเนาะ คลิกเลยเนาะ order คลิก order ไปแล้ว คลิกรอเนาะ waiting action นะ รอว่ามือถือของเฮาเนี่ย มันคำสั่งนี่มันขึ้นมา success นะ มันยังบ่ทันสำเร็จนะ บัดนี้ refresh บาดหนึ่งเบิ่ง ฮะ สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว success แล้วนี่ Open FMI off FMI off ย่อมาจากอัน Find My iPhone off Open Menu Proxy ได้แล้ว นี่ๆ ในไทยนี่ มันบอกว่าเฮาเอา UDID นี่ไปเปิดอยู่ในเว็บตัวนี้เนาะ http/openmenu.pro คลิก go ไป มันมาในเว็บนี้ ให้เอาเลข Apple ID เฮามาป้อนในนี้เนาะ แล้วก็ UDID ที่เฮาลงทะเบียนกี้นี้ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ Apple ID ของเฮามาป้อนในนี้ ลืมแล้ว Apple ID เจ้าของแนวใดล่ะ นี่นะ Apple ID นี่เนาะ คลิก Submit เนาะ รอมันสั่ง off ฮะ โค้ด 1 หมดอายุ ถ้าหมดอายุนี่เฮ็ดใหม่เนาะ ต้องส่งใหม่อีกรอบ โอเค เริ่มใหม่อีกรอบ เชื่อม Wi-Fi เลือกไปที่ตัว I ข้าง Wi-Fi เลื่อนลงมาลุ่ม กำหนดค่า Proxy กำหนดเองนะ แล้วก็เลือกใส่อันนี้ คำว่า เช็คแล้วเนาะ ย้อนมา เข้าไปที่เว็บ พิมพ์ในนี้ว่า Open Menu Enter Go ไป มาตอนนี้คลิกดาวน์โหลดไฟล์ คลิกอนุญาต คลิกปิด แล้วก็ย้อนมาไปที่ตั้งค่า เลือกไปที่นี่ ดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้ว คลิกเข้าไป คลิกติดตั้ง คลิกใส่รหัสหน้าจอของเครื่องเราเนาะ คลิกติดตั้งอีกทีหนึ่ง คลิกเสร็จสิ้น นี่ เห็นบ่ ย้อนมาเนาะ ย้อนมา ย้อนมาหน้าเกี่ยวกับ เลื่อนลงมาสุดท้าย การตั้งค่าเชื่อถือใบรับรอง คลิกเปิดสวิตช์ คลิกดำเนินต่อ คลิกย้อนมาบัดนี้ ไปที่ iCloud เลือกไปที่ iCloud แสดงทั้งหมด แล้วมานี่ปิดเปิดเกมเซ็นเตอร์ เปิดมาแล้วเนาะ ก็ไปที่เว็บอีกรอบ พิมพ์ใหม่ เด้งมาหน้านี้ ป้อน Apple ID ของเรา ใส่ UDID ที่เราลงทะเบียน รอ submit ไปแล้วก็รอ Success เห็นบ่ แบบนี้ Success 200 UFF ก็คือผ่าน โอเค ผ่านแล้วนี่เนาะ อันนี้ไปเบิ่งในเครื่องเฮาบาดนี้ ผ่านแล้วบ่ หึ ยังอยู่ หมายความว่าจั่งใด หรือว่ามันออกแล้วบ่ ต้องเช็คตัวใดวะเนี่ย ยังออนอยู่นะเนี่ย เช็คอีกรอบ ฮะ ออฟเฉย ฮะ เสร็จโจรบาดนี้ แต่ทั้งๆที่ iCloud มีอยู่เนาะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง iCloud มีอยู่ แต่ออฟได้จั่งใดวะ งง นี่ยังอยู่ บ่เช็คไปเทสดูก่อน ค้นหา iPhone ของฉัน ยังเปิดอยู่ แสดงว่าล้างได้เลย ปิดลองเบิ่ง มันก็ยังถามรหัสอยู่ หมายความว่าจั่งใดวะเนี่ยฮะ มันต้องได้ล้างเครื่องแบบนี้เนาะ แต่ว่าข้อมูลยังมีหลายอยู่ บ่อยากล้าง แต่ว่ามันออฟนะเนี่ย เทสอีกรอบ ดูอีกรอบเด้ นี่ออฟเห็นบ่ 14 Pro Max off แต่ iCloud ยังมีอยู่เนาะ แบบนี้ต้องได้ล้างเลยเนาะ ล้างเครื่องเนาะ แต่ว่ามันต้องผ่านแน่นอนแหละ มัน off แบบนี้เนาะ แต่ว่าปัญหาคือ <laughs> เฮายังบ่ทันได้เอาข้อมูลออกเนาะ เพราะว่าเป็นเครื่องเฮาเองเนาะ